ตั้งมาแค่ใจ่มีคนมาใ่คนนี้ตั้งมาเรวซื้อคุณมานั่งทำไรงานดูครนี่เหรอวักเองรลด นีต um. um. ั้งไหนมังควักเงินเขาว่าหนีเงินกองกลางจะควักมั่งเหรอไอ้ปีละปีเงี้ยห้องงานห้องงานบอว่าเสี่ยงกันเลินสิบบาทแต่วันนี้ก็